ข้าวจีข้าวจีข้าวจีไม้เท่าไหร่ฟรีเหรอข้าวจี <laughs> นี่แม่ค้าขายข้าวจี ตำกล้วย
มันแห้งๆจังถ้าใครที่น้ำใครอยู่หั่นน่ะ
ตำกล้วยตำแตงตำปี
ไปอยู่ใต้น้ำฟ้าที่จักไม่นะ
ใส่รถใส่รถ
ตำกล้วยตำแตงตำปี
ใส่กับบ้านเน็ตผ้ามันแหม
หักแล้วจะเงี้ยหนูจะเฝ้ายางกายบ่เห็นพวกน้ำบ่ท่านหลานน่ะ
นี่ใส่ล่ะ
มืดมืด
กายไปนี่นะทั้งโตนมันเว้ย
มืดมากไม่ได้กินมานานแล้วตำกล้วยอยากกินตำกล้วย
เอา <coughs> ไม่ได้เอาเงินใส่มือให้หลานบ่
มันเฝ้าแล่นไปน้ำหมูควักน้ำกับบ่ท่าน
มืดมืดมาย่ำขึ้น
มาไง
มาย่ำขึ้นเลยแนมบ่เห็น
เอ๊ะมันยัง
กล้วยไงลูก
กล้วยตานีจ้ากล้วยตานี
แถมให้แน่จังไหม
จ้า
<laughs> จ้า
ใส่หลายกับบ่แซ่บด้วยล่ะ
ว่า
แม่นใส่พอประมาณ
โอ้หนูสมแขว คุณค่าตำว่าหนูนั่น
มือนั่งสิมีบักนัดพร้อมนะมือเด้อ
นี่บักนัดตำบักนัด
จ้าใส่บักนัดพร้อม
เป็นจังไหนเนาะบัดนี้
ตำใส่สับปะรดด้วย
ใช่ไหม
เออ
หนูไม่ได้กินนานแล้วหนูเลยคอแห้งแล้วนี่อยากหนูอยาก
อืม
จุดพุ จุดพุแล้วเหรอ ข้าวจีข้าวจี
สไลเดอร์อยู่ไส
ข้าวจีข้าวจี เฮ้อไฟยังล่ะ เฮ้อ
อ้าซื้อน้ำปลาใส่นั่นให้บ่เนี่ย บอกก็บอกกันหาหน่อยนี่แหม่ข่อยท่าพริกนี่แหม่
ใส่ถุงจ้า
อีหยัง
ซื้อน้ำปลาใส่คนแน่นี่บ่ท่าใคร
อุ้ยสวยสวยสวยสโนเห็นไหมลูก หายแล้ว สโนดูน้องด้วยลูก
เออนั่นน่ะท่าท่า เออท่ารถ
มามาทางนี้
มันเสียซ้ำนั่นล่ะ
วกหน้าวนหลัง อู้ใส่อะไรอีกนะมะกอกมะนาว
มะนาวจ้ะไม่ใช่มะกอก
โอ้หนูสมแขว มองไปเห็นขันย่ำขึ้นนี่คนโอ้ยย่ำเว้นนี่คนสิ
จ้า เว้นคนลุ่มเด้อไม่ได้กินง่ายเด้อจ้าย่ามเว้นแม่น
ซื่อสาดซื่อสาดนั่ง แม่นบ่ ป๊าดปลาแดกสองซอดสองสองเครื่อง
ซิมได้เด้อ
บ่จ้าหนู เสื้อใจจ้า
เออ
อุ้ยผู้ เสร็จแล้ว เปิดงานแล้ว
ออกเปรี้ยวหวานนะจ้ะเด้อ
แซ่บ